สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนเพ็ญ ชาแนลค่ะ สำหรับเช้าวันนี้เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 เราก็จะนำข่าวสารของน้องแอ้มชลธิชามาฝากเหมือนเดิมค่ะ FC ค่ะ น้องแอ้มของเราก็ได้เดินทางลงกรุงเทพไปแล้วค่ะ เพื่อที่จะไปทำงานและก็ไป test เสียงกับค่ายเพลงค่ายใหญ่ค่ะ เป็นข่าวดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ น้องแอ้มของเราได้เดินทางไป test เสียงที่ค่ายแกรมมี่ค่ะ หลังจากที่ได้ไปไหว้พระขอพร กับท้าวเวสสุวรรณที่อยู่แก่งคันสูงใกล้ๆกันกับที่ร้านครัวอิ่มเอมของคุณยายน้องแอ้มที่อยู่แก่งคันสูงอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ก็ในฐานะ เป็นตัวแทนของ FC น้องแอ้มเนาะ ก็ขออวยพรให้น้องแอ้มประสบความสำเร็จ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ดังๆปังๆ เดินทางไปไหนมีคนรัก มีคนชอบ คาดแคล้วปลอดภัย โชคดีนะคะน้องแอ้มขา
ให้กำลังใจกันแน่ ให้กำลังใจ
เหนื่อยก็ให้
เอาว่าเรากลัว
ให้เดินทางปลอดภัยให้ปังปัง
อวยพรหน่อย อวยพรหน่อย
ให้บักซองให้เอ็ม โด่งดังปังปังเลยลูกเด้อ
สาธุนะคะ นี่ราคาพี่น้องคะไปใส่กาไปส่งหลานตลอดเนาะบ่ให้ไปผู้เดียวเด้มันอันตราย
ลูกแอ้มชลธิชา เขาจะไป เซ็นสัญญาแกรมมี่โกลด์ ก็มาขอพรปู่เวสสุวรรณ32นี่32นักร้องชื่อดังแอ้มชลธิชา ก็มาขอพรปู่เวสสุวรรณเพื่อที่จะไปเทสเสียงเข้า แกรมมี่โกลด์เข้าแกรมมี่โกลด์ขอพร พนมมือด้วยลูก สาธุช่วยเป็นกำลังใจให้ลูกสาวคนนี้ด้วยสาธุสาธุ